สวัสดีค่ะ จับมาคุยวันนี้ค่ะ มีประเด็นในเรื่องของทอนซิลอักเสบมาแชร์ให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันค่ะ เคยเป็นไหมคะเวลาที่เรามีอาการเจ็บคอมากๆ กลืนอะไรก็ลำบาก แม้แต่กลืนน้ำลายก็รู้สึกว่าเจ็บคอมาก แล้วเราก็จะสงสัยว่า เอ๊ะ เราเจ็บคอธรรมดา หรือว่าเราทอนซิลอักเสบ เดี๋ยววันนี้เราจับประเด็นนี้ไปไขข้อสงสัยกับคุณหมอธราทิพย์ ลิขสิทธิพันธ์ กลุ่มศูนย์การแพทย์เฉพาะทางด้านโสต ศอนาสิก จากโรงพยาบาลราชวิถีกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอวันนี้มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องทอนซิลอักเสบค่ะคุณหมอว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
สวัสดีครับ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า เอ๊ะ ตอนนี้เราแค่เจ็บคอธรรมดาหรือว่าเราเป็นทอนซิลอักเสบค่ะ
อืมครับสาเหตุของการเกิดเรื่องของภาวะทอนซิลอักเสบครับเกิดได้จากหลายสาเหตุนะครับอาจจะมีการทั้งติดเชื้อไวรัสนะครับติดเชื้อแบคทีเรียหรือบางคนถ้าเป็นในกลุ่มที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องครับอาจจะเกิดจากการติดเชื้อราได้ครับส่วนอาการทอนซิลอักเสบหรืออาการเจ็บคอเนี่ยครับเอ่อส่วนมากจะมาด้วยอาการคล้ายๆหรือใกล้เคียงกันครับหลักๆก็ต้องมีเรื่องการเจ็บคอนะครับบางคนอาจจะมีไข้สูงได้นะครับมีอาการกลืนเจ็บกลืนลำบากได้นะครับบางคนอาจจะมีการปวดร้าวขึ้นไปที่บริเวณหูของบริเวณข้างที่เรามีอาการเจ็บคอได้ครับหรือบางคนถ้ามีอาการค่อนข้างเยอะนะครับอาจจะมีเรื่องต่อมน้ำเหลืองที่บริเวณลำคอโตขึ้นได้ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการแยกระหว่างภาวะทอนซิลอักเสบหรือเจ็บคอธรรมดาครับส่วนมากจะใช้การซักประวัติเพิ่มเติมนะครับร่วมกับการมาพบแพทย์เพื่อตรวจร่างกายในบริเวณลำคอนะครับรวมถึงบางครั้งการส่งตรวจในห้องปฏิบัติการก็สามารถที่จะทำการแยกระหว่างสองภาวะนี้ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วเคยได้ยินมาว่าคนที่เป็นทอนซิลอักเสบแล้วอะค่ะ ไปหายาปฏิชีวนะทานเองแบบนี้ถูกต้องไหมคะคุณหมอ
โอ้ปกติต้องบอกก่อนว่าอย่างที่ผมกล่าวไปเบื้องต้นครับว่าภาวะของการเกิดทอนซิลอักเสบเนี่ยส่วนมากเกิดได้ทั้งเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียรวมถึงเชื้อราครับเพราะนั้นการที่เราไปซื้อยาฆ่าเชื้อหรือยาปฏิชีวนะมาทานเมื่อมีอาการเจ็บคอจะไม่ค่อยแนะนำครับเพราะส่วนมากประมาณ
ค่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเจอสาเหตุของการเกิดเป็นการติดเชื้อไวรัสสักส่วนใหญ่ครับผมดังนั้นเอ่อถ้าเกิดมีอาการเจ็บคอหรือมีการทอนซิลอักเสบอาจจะขอให้หลีกเลี่ยงเรื่องการซื้อยาปฏิชีวนะมาทานเองครับส่วนมากจะทำให้เกิดการดื้อยาของเชื้อแบคทีเรียได้ครับผมเพราะฉะนั้นจะไม่ค่อยแนะนำครับ
ผู้ป่วยที่เป็นทอนซิลอักเสบค่ะ ต้องเป็นหนักมากขนาดไหนคะ หรือว่ามีอาการอักเสบมากแค่ไหนคะ ถึงต้องควรที่จะรีบไปพบแพทย์
อืมครับเบื้องต้นนะครับส่วนมากคนไข้ที่มาด้วยอาการเจ็บคอครับผมอาจจะเอ่อสังเกตอาการตัวเองเบื้องต้นก่อนได้นะครับก็อาจจะพักผ่อนให้เพียงพอหรือว่าอาจจะรับประทานน้ำบ่อยๆครับผมแล้วก็ลองสังเกตอาการเบื้องต้นสัก
ค่ะ
สองถึงสาม วันก่อนครับส่วนมากถ้าเกิดเกิดจากเชื้อไวรัสเนี่ยที่ทำให้เกิดอาการเจ็บคอส่วนมากจะค่อยๆหายเองได้ภายใน ช่วง สามถึงสี่ วันประมาณนั้นครับ แต่ถ้าเกิดสัก สองถึงสาม วันอาการยังไม่ดีขึ้น หรือแต่ละวันมีอาการที่เป็นมากขึ้นเรื่อยๆ เช่นเจ็บคอมากทำให้กินได้ลดน้อยลง
ค่ะ
หรือว่ามีอาการกลืนลำบาก ก็แนะนำว่าให้รีบมาพบแพทย์น่าจะดีกว่าครับ
เราได้ยินมาว่ามีการรักษาที่ถึงกับต้องมีการผ่าตัดออกแบบนี้คืออาการจะต้องหนักมากแค่ไหนคะคุณหมอ
อืม อืม โอ้ ครับผมก็จะมีตัวเลขคร่าวๆนะครับที่อาจจะใช้ในการท่องจำนะครับผมเรื่องของข้อบ่งชี้ของการผ่าตัดของต่อมทอนซิล ส่วนมากภายในหนึ่งปีเนี่ยจะต้องมีอาการเจ็บคอที่เป็นทอนซิลอักเสบประมาณเจ็ดครั้งครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นห้าครั้งภายในสองปี หรือว่าเป็นสามครั้งภายในสามปีครับ ซึ่งในแต่ละแต่ละครั้งที่เป็นจะต้องได้รับการวินิจฉัยโดยแพทย์ครับ แล้วก็มีการจ่ายยาฆ่าเชื้อ แล้วก็มีการ record หรือว่ามีการบันทึกไว้ในเวชระเบียน ว่าเป็นโรคภาวะทอนซิลอักเสบที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อบ่งชี้คร่าวๆที่สามารถจะเข้าสู่กระบวนการรักษาด้วยการผ่าตัดได้ครับผม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะปรับไปขึ้นอยู่กับแต่ละสถานการณ์ครับผมขึ้นอยู่กับการสื่อสารระหว่างตัวแพทย์เองแล้วก็คนไข้ครับ
ค่ะแล้วสำหรับคนไข้ที่ได้มีการผ่าตัดเอาต่อมทอนซิลอักเสบออกแล้ว จะมีผลกระทบอะไรตามมาในภายหลังไหมคะ
คำถามนี้ก็เป็นคำถามที่ค่อนข้างมีคนถามเข้ามาบ่อยเหมือนกันนะครับ คืออยากจะบอกว่าต่อมทอนซิลเนี่ยส่วนส่วนประกอบภายในของต่อมทอนซิลจะเป็นพวกต่อมน้ำเหลืองครับบริเวณลำคอของเราเนี่ยจะมีต่อมน้ำเหลืองอยู่ค่อนข้างเยอะครับผม
ค่ะ
โดยต่อมทอนซิลนั้นเป็นหนึ่งในต่อมน้ำเหลืองที่อยู่ในบริเวณลำคอครับ เพราะฉะนั้นการผ่าตัดต่อมทอนซิลออกเนี่ยครับ ก็จะมีต่อมน้ำเหลืองชนิดอื่นๆอีกที่อยู่ในบริเวณลำคอที่ช่วยในการดักจับเชื้อโรคครับผม ป้องกันการติดเชื้อโรคได้ครับผม เพราะนั้นยืนยันได้เลยครับว่าการตัดทอนซิลไม่ได้ทำให้ภูมิคุ้มกันต่ำขึ้นหรือว่ามีการติดเชื้ออะไรเพิ่มมากขึ้นครับ
สุดท้ายค่ะอยากให้คุณหมอฝากคำแนะนำถึงคุณผู้ชมค่ะว่าสำหรับผู้ที่มีอาการต่อมทอนซิลอักเสบแล้วจะมีวิธีการปฏิบัติตัวเบื้องต้นยังไงบ้างคะ
อืมครับ
ค่ะ
สำหรับคนไข้ที่ได้รับการวินิจฉัยหรือว่าเป็นโรคทอนซิลอักเสบแล้วครับ ก็เมื่อเข้ามาพบแพทย์แล้วก็จะแนะนำให้รับประทานยาตามที่แพทย์แนะนำให้รับประทานครับผมร่วมกับการนอนพักผ่อนให้เพียงพอครับผมถ้าเกิดอาการของคนไข้ยังไม่ดีขึ้นหลังจากการรับประทานยาไปสักประมาณ สองถึงสาม วัน ก็แนะนำว่าอาจจะให้เข้ามาพบแพทย์อีกครั้งหนึ่งครับเพื่อดูว่าเกิดภาวะแทรกซ้อนของการเกิดทอนซิลอักเสบหรือเปล่าครับ
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะสำหรับความรู้ที่เป็นประโยชน์ค่ะ
ครับ ครับยินดีครับ
สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีอาการเจ็บคอไม่ต้องกังวลนะคะให้ดื่มน้ำเยอะๆและพักผ่อนให้เพียงพอแต่ถ้าหากสังเกตอาการตัวเองแล้ว สองถึงสาม วันอาการยังไม่ดีขึ้นให้รีบไปพบแพทย์เพื่อรับการรักษาต่อไปค่ะด้วยความห่วงใยจากพวกเราชาวจับมาคุยดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ